สวัสดีครับ วันนี้พบกับการทำงานโปรแกรมภาษา C เรื่องการคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับจากในโจทย์เนี่ยธนาคารแห่งหนึ่งให้ดอกเบี้ยเงินฝาก 5% ต่อปีนะครับจงเขียนโปรแกรมที่ผู้ใช้ป้อนเงินฝากจำนวนเริ่มต้นและจำนวนปีที่ต้องการฝากโดยใช้คำสั่ง for loop แสดงจำนวน ยอดเงินในแต่ละปีนะครับ flowchart ของการทำงานนะครับ ขั้นตอนของการทำงานในรูปแบบ flowchart นะครับ จากที่เราขึ้นสไลด์ไว้นะครับ การทำงานจะเริ่มต้นที่ start นะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะประกาศตัวแปรที่เป็น double amount นะครับ แล้วก็ in ที่เป็น year นะครับ ก็คือประกาศตัวแปรสำหรับเก็บจำนวนเงินฝากและจำนวนปีนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นการแสดงข้อความให้ผู้ใช้ในกรอกจำนวนเงินฝากนะครับ เก็บตัวแปร ไว้ใน amount นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะแสดงข้อความนะครับ ขอให้ผู้ใช้กรอกจำนวนปีที่ฝากและเก็บตัวแปรไว้ที่ year นะครับ พอมาต่อจากหน้าเมื่อกี้นะครับ เราจะกำหนดค่านะครับ จำนวนปีที่เรารับไว้เนี่ยเมื่อสัก ครู่นี้สมมุติว่าเรากำหนดไว้ที่ 3 ปี นะครับ จำนวนเงิน อันนี้เรากำหนดไว้สัก 1,000 นะครับจำนวน 3 ปีครับโดยเราที่จะกำหนดจำนวนปีเนี่ยให้เป็น i นะครับ เท่ากับ 1 นะครับ ใน flowchart เนี้ยตำแหน่งกลมๆเนี้ยคือตำแหน่งรวมจุดเชื่อมของ flowchart นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเงื่อนไขนะครับ การสร้างเงื่อนไขเนี่ย เมื่อเรากำหนดค่า 1 ปีแล้วเนี่ยนะครับ ให้เป็น i นะครับ เราก็จะมาตั้งเงื่อนไขว่า i เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ year ถ้า เป็นจริงนะครับ โปรแกรมจะคำนวณ แสดงจำนวนปีด้วยการเอา 0.5 เนี่ยคูณจำนวนปี แล้วก็บวกจำนวนปีจะเป็นเท่ากับ จำนวนปีนั้นนะครับ ก็แสดงข้อความออกมาปีที่ 1 นะครับจำนวนเงินฝากบวกกับจำนวนดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็จะเข้าเงื่อนไขต่อไปก็คือเช็คนะครับว่า จำนวนปีเนี่ย เมื่อบวกไปอีก 1 ปีแล้วเนี่ยยังอยู่ในเงื่อนไขที่เราตั้งตัวอย่างไว้เมื่อกี้ 3 ปีไหมนะครับถ้ายังอยู่ น้อยกว่าเท่ากับจำนวนปีที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขเดิมวนลูปแบบนี้จนครบเมื่อเข้ามา ปีที่ 4 นะครับ เงื่อนไขเนี่ยบวกไปแล้วเนี่ยมากลับมาตรงนี้เป็นปีที่ 4 โปรแกรมจะมองว่า มันเกินจำนวน ที่ระบุไว้น้อยกว่าเท่ากับ year มันก็จะเป็นเท็จ มันก็จะออกไปที่ จบโปรแกรมทันทีนะครับ ครับตัวอย่างของ โค้ดภาษา C นะครับ ที่เมื่อกี้เราประกาศตัวแปรเนี่ย ก็จะมี2บรรทัดนี้นะครับ 4 กับ 5 นะครับ แล้วก็ตัว print เนี่ย print ก็คือแสดงค่าให้ผู้ใช้เนี่ยกรอกนะครับจำนวนเงินฝากเก็บไว้ในตัวแปร amount ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะแสดงค่าให้ผู้ใช้เนี่ยกรอกจำนวนปี เก็บไว้ในจำนวนตัวแปรที่เป็นปีตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาเป็นตรงนี้นะครับ ชุดปีกาตรงนี้จะเป็นคำสั่ง for loop นะครับให้เงื่อนไขเนี่ยเข้าใน loop ที่เรา ต้องการนะครับ เอามาดูกันชัดๆทีเนาะก็จะมี amount นะครับ ตัวนี้โปรแกรมจะคำนวณด้วยการเอาจำนวน เงินฝากนะครับที่เป็นตัวแปรนี้ นะครับเข้ามาคูณกับดอกเบี้ย แล้วบวกจำนวนปี นะครับบวก ไม่ใช่บวกจำนวนปี บวกเงินฝากที่เราตั้งต้นไว้ จะเท่ากับเงินฝากที่พร้อมดอกเบี้ย จะเข้าเงื่อนไขต่อไปก็คือ บวกจำนวนปีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบจำนวนปีที่เรากรอกไว้ในเงื่อนไขนี้ นะครับ ก็จะเป็นข้อความแบบนี้มาเรื่อยๆหากครบ หรือว่า ออกจาก เงื่อนไขแล้วเนี่ย ก็จะจบโปรแกรมทันทีนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างก็กรอกเงินไว้ที่ 7,000 บาทนะครับจำนวน 6 ปีนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณจำนวนปีมาให้เรานะครับ 6 ปี นะครับ ก็ตัวอย่างโค้ดก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ